อาหารกลางวัน ไก่ย่าง ข้าวเหนียว ส้มตำ บวกด้วยอาหารระดับเซลล์ของดร.ไมลอน แห่งรัฐยูทาห์สหรัฐอเมริกา เซลเซนเชียลกระป๋องที่มีโลโก้สีเขียวเป็นไวต้า เป็นใช้ 2 เม็ดเช้า 2 เม็ดเย็น ส่วนกระป๋องสีเทาใช้ดูแลเกี่ยวกับกระดูก แก้ปวดประจำเดือน ใช้เช้า 2 เม็ดเย็น 2 เม็ด กระป๋องสีน้ำเงิน โลโก้สีน้ำเงิน ใช้เช้า 2 เม็ดเย็น 2 เม็ดเป็นเกลือแร่ที่ร่างกายจะได้สารอาหารที่เป็นเกลือแร่ครบถ้วน โอโกคามูลคือกระป๋องสีเหลืองเล็ก ตัวนี้เป็นศาสตร์แห่งอเมริกาและจีนใช้บำรุงและต้านโควิด ไบโอเมก้า น้ำมันปลากลั่นบริสุทธิ์โมเลกุลคู่ EPA 295 DHA 235 ไม่มีโลหะหนักเหลืออยู่ใช้ปลาแองโจวีตัวเล็ก ดูแลเกี่ยวกับสมอง โรคพาร์กินสัน อัลไซเมอร์ สายตา การอักเสบในร่างกาย เพิ่มไขมันดี ลดความดัน ข้อต่ออักเสบ และเกี่ยวกับริดสีดวง มีคนหายด้วยริดสีดวง แล้วก็โคคิว ดูแลหัวใจ ไตปอดตับ กระป๋องสีม่วง ตัวนี้ใช้เช้าหนึ่งเย็นหนึ่ง แต่ถ้าใครต้องการความสวยใสก็เติมได้ โปรฟลาวานอล ต่อต้านอนุมูลอิสระ ลดไขมันเลว ป้องกันเส้นเลือดแตกตีบ โปรไบโอติก ถ้าใครได้ใช้ด้วยก็จะยิ่งเพิ่มคุณภาพให้กับสารอาหารที่ใช้อยู่เป็นประจำ จะทำให้อาหารที่เรารับประทานเข้าไป ก่อให้เกิดประโยชน์สูงกว่าที่เราใช้อาหารธรรมดา ท่านใดที่คิดว่าตัวนี้จะทำให้เราเนี่ยสุขภาพดีเพิ่มขึ้น ใครใช้อยู่เป็นประจำก็สามารถที่จะลดอายุตัวเองได้ สนใจติดต่อ 094 254 0697 เสริมสุขภาพด้วยยูซาน่า ไม่ผิดหวัง ผลิตภัณฑ์ยูซาน่า ไปถาม Google ได้ว่าเป็นผลิตภัณฑ์อันดับหนึ่งของโลกจริงไหม ได้แชมป์เหรียญทองแพลตินัม ครองแชมป์มา 11 ปี ประเทศจีนและอเมริกา ตอนนี้ยูซาน่าไปตั้งโรงงานที่ประเทศจีนแล้วค่ะ แล้วก็ผลิตให้จีนใช้โดยเฉพาะเลยค่ะ เพราะว่าจีนต้องการมาก ถ้าศาสตร์นี้ไม่ดีจริงเข้าจีนไม่ได้ค่ะ สนใจติดต่อมานะคะ